อาสาพายิ้มกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ไปกันที่ตำนานวัดท่าตอที่พระนครศรีอยุธยา
ค่ะ อืม ค่ะ จะเด็ดแค่ไหนไปติดตามในอาสาพายิ้มค่ะ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
อาสาพายิ้มวันนี้จุ๋มขออาสาพาคุณผู้ชมไปยิ้มเบิกบานใจกับการไหว้พระที่วัดท่าตออำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จมาเยือนถึงสามครั้งด้วยกัน
กราบนมัสการค่ะท่านเจ้าขา
เจริญพร
ตำนานของวัดนี้เป็นยังไงเจ้าคะท่านเจ้าขา
วัดนี้สร้างขึ้นสมัยอยุธยากลาง
อืม
โดยชุมชนชาวมอญที่ โดนเกณฑ์จากสงครามสมัยอยุธยา
เจ้าค่ะ
แล้วมาตั้งถิ่นฐานที่นี่แล้วจึงสร้างวัดนี้ขึ้น
อืม
โดยที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเสด็จมานมัสการถึงสามครั้ง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เป็นวัดเดียว
ท่านมาทำอะไรเจ้าคะ
มาครั้งแรกเนี่ยมาทอดผ้าพระกฐินต้น
อ๋อ
เพื่อนำปัจจัยสร้างศาลาการประเรียน
อ๋อ
ของวัดหลังนี้แห่งนี้แล้วก็พอหลังจากนั้นอีกสิบห้าวัน
เจ้าค่ะ
ทรงเสด็จครั้งที่สองทางเรือเพื่อจะมาส่งน้ำที่ด้านหน้าหลวงพ่อสังวาลในคลองบางแก้วพอคราวนี้ประชาชนมาเยอะท่านก็เลย
เจ้าค่ะ
จุดธูปปักที่หัวเรือแล้วก็พรมน้ำ วักขึ้นที่พระองค์
เจ้าค่ะ
แล้วพอครั้งที่สองท่านก็ตรัสว่า ลูกยังมาไม่ครบ รอให้ลูกกลับจากต่างประเทศจะพามาไหว้
เจ้าค่ะ
จึงเป็นการเสด็จครั้งที่สาม
เรื่องราวดีๆที่วัดแห่งนี้ยังมีอีกมากมายนะคะ ครั้งหน้าจุ๋มจะพาไปเปิดตำนานวัดแห่งนี้ให้ลึกขึ้นกว่าเดิม รับรองว่าถูกใจคนสายหมู่แน่นอนค่ะ เพราะว่าที่นี่มีทั้งเรื่องตำนานแม่ตะเคียน และก็การยกช้างเสี่ยงทาย ต้องติดตามต่อกันให้ได้นะคะ ห้ามพลาดทีเดียวเชียวคุณผู้ชมเจ้าค่ะจุ๊บจุ๊บ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
ค่ะ